แจ้งข่าวราคายางพาราประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคายางพาราวันนี้นั้นก็ยังถือว่ายังใช้ได้ก็ยังอยู่ในระดับที่ดีนั่นเองครับ ยังไม่มีชนิดไหนปรับลดลงไปได้นั่นเองครับ สำหรับราคายางพารานั้นราคาจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้นก็มีเจ็ดสาเหตุหลักด้วยกันก็คือ หนึ่ง สภาพอากาศ สอง การใช้ยาง สาม เศรษฐกิจโลก สี่ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ห้า ราคาน้ำมันตลาดโลก หก การเก็งกำไร และ เจ็ด ข่าวสารนั่นเองครับ มาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ ห้าสิบหกบาทสามสิบสตางค์ ราคาวันนี้ยังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสามบาทสามสิบสตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม หกสิบบาทยี่สิบสตางค์ วันนี้ปรับขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบสตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ห้าสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่บาทยี่สิบเจ็ดสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง ยี่สิบเก้าบาทเก้าสตางค์ รา- ราคาวันนี้นั้นก็คือทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทเก้าสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบห้าบาทสี่สิบสี่สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบสองบาทสี่สิบสี่สตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดบาทสิบห้าสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทสิบห้าสตางค์นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลา ส่วนราคาท้องถิ่นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่นั้น การซื้อขายจะแตกต่างกันออกไปก็คือจะขายได้ไม่เท่ากันในแต่ละพื้นที่นั่นเองครับ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยหลายสาเหตุ พร้อมทั้งคุณภาพและเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆด้วยนั่นเองครับ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ และสุดท้ายก็จะไปดูราคาตลาดกลางของ EUDR ตามตารางนี้เลยนะครับ และตามด้วยตลาดโลกนั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มราคายางตลาดโลกตลาดไหนยางชนิดไหน ราคาปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรนั้น พี่น้องก็รับชมตามตารางแนวนอนกันได้เลยนะครับ จะได้เห็นชัดเจนนั่นเองครับ